ได้มันในเวลามันแรงกันละ เลยพี่ใหญ่นะ แมน เออ ยิงเข้าไป โอ้ยมีหลายตัวด้วยโอ้ยิงเลเซอร์โอ้ย ทำมันเล่นแรงนะ โอ้จีแมนแต่เราจะไปแมนเอ้ยฟันไม่โดน โดนยิงเลเซอร์โอ้โห แต่จะไปแมน โอ้พี่เหี้ยแต่คาเมล่าแมนไฟไหม้แล้วอ่ะ แต่จะไปแมนอะไรไปกันเถอะ เหี้ยแต่เราคาเมล่าแมนโอ้ยขอพักหน่อย เฮ้ยไททันทีวีแมนใช่ไหมไม่ใช่จริงด้วย อยู่กับสามไททันไททันดูแมนสตีฟ มาแล้ว โอ้ยยิสนี่มัน จีแมน จีแมนอโวคาลิป อ่านว่าอะไรวะเฮ้ยอย่าบอกนะ อะไรอ่ะ เฮ้ย รวมพลังกันเหรอ เฮ้ย สู้กับจี แมนอโวคาลิป จีแมนหันมา ชาร์จแกนกลางเอา โอ้ตัวอย่างใหญ่อะกู แล้วคองแมน ไป ขวา เจอ เฮ้ยทำไม หยุด เอางานเข้าแล้ว ต้องคงแมวยา เฮ้ย ตายไหมน่ะ แต่ละคอมเมนต์ยังรอด แล้วสามไททันน่ะ เฮ้ย ตายกันเหรอ ตายกันหมดแล้ว ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับก็คือ ไททันน่ะมันมีอยู่4ตัวนะแต่ผมไม่พูด3ตัวนะโอเคแก้บอลกันแค่นี้นะ โอเค ตายเฮ้ยไททันสปีกเกอร์แมน เฮ้ยไม่จริงย้อนเวลา ย้อนเวลาเร็วไททันคอกแมน อุ้ยจะไปสู้จริงเหรอ มันตัวใหญ่นะ เฮ้ย จริงดิเฮ้ย อุ้ยตัว ไททันคอกแมนกล้องแตกนะ เฮ้ยใช้พลังสุดกำลังเหรอ เฮ้ยตาตัวคอกแมนวะน่ะ ย้อนทุกสิ่ง ย้อนทุกสิ่งให้กลับมา โยนเท่าที่ทำได้ โยนกลับมา โยน พลังหมดแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย กลับแล้วไททันทีวีแมนกลับมา โยนสิ่ง พลังโอ้โห อุ้ย ช็อตเลยอ่ะ อุ้ยอย่าแพ้ดิ อุ้ย รักษาตัวเอง อุ้ยตึงอ่ะ กลับมา แล้ว
What are you thinking? We can't be going to die if we challenge you like this.
อะไร รวมกันแล้ว
Way inside.
รีเมแอสตา อะไรอโพคาลิป อะไร บัฟเตอร์ ตัวเขียวเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวอนาคตเหรอ อะไรอ่ะ โอ้ไม่ ใครอ่ะ เฮ้ย ไอ ซีเพน ไอซีเพน โอ้ย เฮ้ยสู้คนเดียวเหรอ เอาวะ คนหนึ่งวะ อยากหัวมันคนนั้นเอ้ยจบแล้วเอาอย่าง แล้วคอมแมนมาแล้ว ไอคือโอ้ยเสียงน่ากลัว อุ้ย อุ้ย น่ากลัวว่ะ อุ้ย ที่ไหนอ่ะ อุ้ย โอ้ โลกนี้หยุดเลยอุ้ย ตัวอะไรวะน่ะ อันตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะน่ะ อุ้ยเทโนโคเมน เมื่อก่อนเหรอ โอ้ อย่าบอกนะว่าจบ เฮ้ย อย่างดีอ่ะ ก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย